ตอนที่ 80-80 ผู้มาเยือนที่ทรงพลัง เป็นเวลากว่า 40 วันแล้วที่กราวิสอัปเกรด Lightning Seed ของเขาเป็น 40% Destruction Energy ในช่วงเวลานั้นกราวิสได้คิดอย่างมากเกี่ยวกับรูปแบบการต่อสู้ของเขาด้วยการเพิ่มสายฟ้าและธรรมชาติของสายฟ้าด้วย แต่สิ่งที่เขาใช้เวลามากที่สุดคือหาเงินกราวิสได้รับเงินมากกว่า 12,000 เหรียญทองเล็กน้อยในตอนนี้เมื่อถึงจุดหนึ่งภารกิจสำหรับสัตว์อสูรระดับสูงก็หายไปอีกครั้ง ดูเหมือนว่าสวรรค์ไม่ต้องการทำให้ชีวิตของกราวิสง่ายเกินไปมันอาจจะตัดสินว่ากราวิสมีเงินเพียงพอแล้ว กราวิสจะไม่เสียเวลาไปกับการล่าสัตว์อสูรระดับกลาง เขาจะต้องตามล่าพวกมันประมาณ 10 ตัวเพื่อให้ได้เงินมากเท่ากับการฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงเพียงตัวเดียว นั่นจะใช้เวลากว่า1สัปดาห์กราวิสมีเนื้อหามากกว่าในการฝึกศิลปะการต่อสู้ของเขาจริงๆและคิดเกี่ยวกับวิธีใช้สายฟ้าแต่วันนี้ก๊อกก๊อกก๊อกผู้มาเยือนเพียงคนเดียวที่กราวิสได้รับคือกรเขาเข้ามาเป็นครั้งคราวและกราวิสจะสะท้อนความคิดของเขาเกี่ยวกับวิธีต่อสู้กับสายฟ้ากรต่อสู้กับสายฟ้ามาหลายสิบปีแล้ว ดังนั้นเขาจึงมีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้กรยังเล่าให้เขาฟังว่าผู้คนที่มีองค์ประกอบอื่นๆต่อสู้กันอย่างไรดวงตาของกราวิสได้เปิดขึ้นในเวลานั้นและเขาได้แรงบันดาลใจมากมายกราวิสเปิดประตูโดยคาดหวังว่ากรจะยืนอยู่หน้าบ้านของเขาด้วยรอยยิ้มตามปกติทว่าคราวนี้สิ่งต่างๆดูแตกต่างออกไปเขาเห็นกรยืนอยู่หน้าประตูแต่เขาดูเคร่งขรึมยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกคนยืนอยู่ข้างเขาบุคคลนั้นยืนอยู่ตรงหน้ากรเล็กน้อยหมายความว่ากรปฏิบัติต่อบุคคลนี้ด้วยความเคารพ บุคคลนั้นเป็นชายหนุ่มผมขาวอันที่จริงเขาอยู่ด้านสั้นโดยกราวิสใหญ่กว่าประมาณ10เซนติเมตรเสื้อผ้าของเขาดูหรูหราด้วยเสื้อคลุมสีขาวขอบทองและแหวนหรูหราที่ผูกติดอยู่กับเข็มขัดของเขาชายคนนั้นยิ้มอย่างเป็นมิตรแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างกราวิสไม่ชอบบุคคลนั้นในทันที สวัสดีกราวิสขอเข้าไปได้ไหมเขาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพเขาเรียกชื่อกราวิสโดยตรงโดยไม่เสนอชื่อของเขาเองดังนั้นเขาจึงคิดว่าตัวเองเหนือกว่ากราวิสหรี่ตาลงแต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรเขาเห็นกรมองมาที่เขาด้วยท่าทางจริงจังและจริงจังกราวิสรู้จักกรและกราวิสรู้ว่ากรกำลังเตือนเขาอย่างแรงกล้าที่สุดกราวิสเชื่อใจกรเขาจึงเปิดประตูออกไปอีกไกลและก้าวไปด้านข้างขอโทษครับกรุณาเข้ามาเขาพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพที่สุดกราวิสไม่ค่อยคุ้นเคยกับการพูดจาสุภาพดังนั้นมันจึงฟังดูแข็งทื่อเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความคาดหวังของกราวิสผู้ชายคนนั้นดูเหมือนจะไม่สนใจการแสดงที่แข็งกระด้างของกราวิสดูเหมือนว่าเขาจะคาดหวังไว้มาก ชายคนนั้นพยักหน้าอย่างสุภาพและเดินเข้าไปพร้อมกับกรฉันอยู่คนเดียวและเน้นไปที่การฝึกซ้อมเท่านั้นดังนั้นฉันขอโทษแต่ฉันไม่มีชาหรือสิ่งที่คล้ายกันเพื่อให้ความบันเทิงแก่แขกกราวิสขอโทษเขาจะไม่ประมาทจนกว่าเขาจะรู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครกราวิสชี้ไปที่ม้านั่งและโต๊ะใกล้ๆพวกเขามากับบ้าน ชายคนนั้นนั่งลงและหัวเราะไม่มีปัญหาฉันไม่อยากเสียเวลามากเกินไปเขาตอบอย่างสุภาพและกวักมือเรียกไปที่ม้านั่งอีกฝั่งของโต๊ะเชิญนั่งครับเขาผายมืออย่างสุภาพก่อนยืนอยู่ข้างหลังชายคนนั้นขณะที่กราวิสนั่งลงบนม้านั่ง เอาล่ะชายคนนั้นเริ่มพูดใบหน้ายังคงยิ้มอย่างสุภาพนายคงสงสัยว่าฉันเป็นใครเขาปล่อยให้นั่งอยู่ในห้องสักครู่แต่ก่อนที่ฉันจะบอกคุณฉันต้องตรวจสอบบางอย่างเกี่ยวกับคุณกราวิสเริ่มสนใจบุคคลนี้มากขึ้นเห็นได้ชัดว่าเขามาที่นี่เพื่อกราวิสและเขาอาจมีสถานะเหนือธรรมชาติด้วยโดยพิจารณาจากวิธีที่กรปฏิบัติต่อเขากราวิสเริ่มสนใจในสิ่งที่บุคคลนั้นต้องการจากเขา ได้โปรดปลดปล่อยแรงกดดันจากสวรรค์เขาทำท่าทางสุภาพ แสงแห่งการรับรู้ปรากฏขึ้นในดวงตาของกราวิสเรื่องโกหกเกี่ยวกับกราวิสที่เป็น Heavenborn ยังคงอยู่ที่นั่นและมีเพียงกรเท่านั้นที่รู้ความจริงสถานะเหนือธรรมชาติที่แม้แต่หัวหน้ากิลด์ของกิลด์สายฟ้ายังต้องเคารพมีคนสนใจให้เขาเป็น Heavenborn มีเพียงองค์กรเดียวที่เหมาะสมกับคำอธิบายนั้นกรอธิบายให้กราวิสฟังในการสอบเข้าว่ากิลด์ใดๆที่สามารถเลี้ยง Heavenborn ได้จะได้รับรางวัลอย่างงามจากนิกายสวรรค์กราวิสยังจำช่วงเวลาที่กรคุยกับเขาระหว่างทางไปกิลด์สายฟ้าได้ กรกล่าวว่านิกายสายฟ้านั้นเทียบเท่ากับกิลด์องค์ประกอบหลักอื่นๆและอยู่ภายใต้กิลด์อื่นเท่านั้น กราวิสรวมบทสนทนาทั้งสองซึ่งดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเข้าด้วยกันและเดาได้ว่าใครเป็นใคร นิกายสวรรค์น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกเบื้องล่าง นอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากชื่อ นิกายสวรรค์และจากการที่พวกเขาสรรหา Heavenborn กราวิสสามารถจินตนาการได้ว่านิกายสวรรค์นั้นเป็นนิกายประเภทใด มันเป็นนิกายโดยตรงภายใต้สวรรค์ มันรวบรวมสวรรค์ที่สวรรค์เลือกและอาจจะทำตามคำสั่งและบัญญัติของสวรรค์ด้วย ในการแสวงหาของกราวิสกับสวรรค์นิกายสวรรค์น่าจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา นอกเหนือจากสวรรค์เองตอนนี้เขายังอ่อนแอเกินไปและไม่อาจต้านทานการดำรงอยู่เหนือธรรมชาตินั้นได้ กราวิสยังเข้าใจด้วยว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบคนคนนี้โดยกำเนิดบุคคลนั้นได้รับพรด้วยโชคกรรมอันยิ่งใหญ่ ในขณะที่กราวิสขาดโชคด้านกรรมใดๆกราวิสมักติดต่อกับแนวคิดเรื่องโชคกรรมและเขาเริ่มมีสัญชาตญาณสำหรับสิ่งนั้น กราวิสสามารถรับรู้ได้โดยจิตใต้สำนึกหากมีคนโชคดีด้านกรรมอันยิ่งใหญ่เป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วไปแต่บุคคลนี้มีมากจนกราวิสสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย กราวิสรู้สึกเหมือนเขาเห็นฉากของวัตถุขาวดำที่พูดกัน ดวงหนึ่งส่องแสงเจิดจ้าราวกับดวงดาว ขณะที่อีกดวงหนึ่งแผ่ความมืดออกไป คนหนึ่งได้รับพรจากสวรรค์ขณะที่อีกคนหนึ่งถูกรังเกียจ กราวิสยังสังเกตเห็นว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่แน่ใจว่ากราวิสเป็นชาวสวรรค์หรือไม่เห็นได้ชัดว่าบุคคลนั้นไม่สามารถรับรู้โชคกรรม มิฉะนั้นบุคคลนั้นคงไม่ขอให้กราวิสพิสูจน์สถานะ Heavenborn ของเขากราวิสไม่แน่ใจว่าเขาควรจะโกหกต่อไปหรือบอกความจริงต่อไป ถ้าเขาโกหกต่อไปเขาอาจจะเข้าไปพัวพันกับนิกายสวรรค์ ถ้าเขาเข้าไปพัวพันกับพวกเขาเขาจะเข้าใกล้สวรรค์ต่อไปและเป็นไปได้มากที่เมื่อถึงจุดหนึ่งกราวิสจะได้พบกับบุคคลที่สามารถสื่อสารกับสวรรค์ได้โดยตรง ถ้าสวรรค์บอกพวกเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของกราวิสกับ Heaven กราวิสมองไปที่กอนซึ่งเมื่อสังเกตเห็นกราวิสมองมาที่เขาเขาก็มองลงไปที่เสื้อคลุมของเขาเพื่อปัดฝุ่นบนเสื้อคลุมของเขาแล้วมองย้อนกลับไปที่ดวงตาของกราวิสกราวิสตระหนักว่าสิ่งที่กอนกำลังบอกเขาอยู่เขาพยักหน้าซึ่งหมายความว่ากราวิสควรปฏิบัติตามคำร้องขอของชายหนุ่ม กราวิสไม่แน่ใจกรรู้เรื่องกราวิสมากแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างกรไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกราวิสกับสวรรค์เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากราวิสขาดโชคด้านกรรมกรอาจคิดว่าการเป็น Heavenborn นั้นมีอันตรายน้อยกว่าคนที่มี Will Aura ที่ขอบเขตชำระล้างร่างกาย กราวิสคิดต่อไปอย่างรวดเร็วเขาจะทำอย่างไรถ้าเขาเป็นเจ้าโลกเบื้องล่างและเห็นใครบางคนใน Body Tempering Realm ที่มี Will Aura ในกรณีนั้นเขาจะเกณฑ์ทหารหรือฆ่าเขาอย่างแรกที่เขาจะทำไปเถอะไม่ต้องอาย ชายหนุ่มพูดด้วยรอยยิ้ม คุณไม่จำเป็นต้องปิดบังมันเป็นความลับจากฉัน เขาพูดต่อเหมือนงูกำลังหนอนเข้าไปในหูของกราวิส เราเป็นบุตรธิดาแห่งสวรรค์ กราวิสสังเกตว่าชายผู้นี้อ้างถึงสวรรค์ด้วย สวรรค์ ไม่ใช่ด้วย สวรรค์และโลก ชายคนนั้นรู้ว่าสวรรค์ทำงานอย่างไร การโกหกคนแบบนั้นเป็นเรื่องยาก แต่การพูดความจริงก็เป็นปัญหาเช่นกัน กราวิสควรทำอย่างไร บทที่ 81-81 นิกายสวรรค์ กราวิสได้ตัดสินใจแล้วถ้าเขาไปกับเรื่องโกหกเขาก็มีโอกาสรอดถ้าเขาเปิดเผย Will Aura ของเขาในทางกลับกันเขาอาจจะรอดแต่กราวิสตัดสินใจไว้วางใจกรกรอาจรับรู้ถึงสิ่งที่กราวิสไม่รับรู้ ก็ได้ กราวิสพูดอย่างสุภาพจากนั้นเขาก็หลับตาและทำเหมือนว่าเขามีสมาธิ ผ่านไปครู่หนึ่งแรงกดดันเล็กน้อยก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆในสภาพแวดล้อมและความรุนแรงก็เพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ชายจากนิกายสวรรค์ดูเหมือนจะสนใจในขณะที่เขารู้สึกถึงแรงกดดัน นี่เป็นแรงกดดันจากสวรรค์ที่ค่อนข้างแรง ทว่าดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจังเมื่อแรงกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขารู้สึกตกใจเขารู้สึกเหมือนเห็นสวรรค์กำลังกดทับเขา กราวิสได้ตัดสินใจที่จะปล่อย Will Aura แบบเต็มของเขาด้วยเหตุผลหลายประการ ถ้าเขาปล่อยเพียงบางส่วนบุคคลนั้นอาจสังเกตเห็นนอกจากนี้หากแรงกดดันนั้นอ่อนบุคคลนั้นอาจสังเกตเห็นลักษณะเฉพาะบางอย่างได้ มีโอกาสสูงที่คนคนนี้เคยรู้สึกกดดันจากสวรรค์มาก่อน ดังนั้นกราวิส จึงตัดสินใจปล่อยมันทั้งหมดเพื่อที่บุคคลนั้นจะรู้สึกหนักใจและพลาดความแตกต่างที่สำคัญบางประการ กราวิสไม่ได้บีบอัด Will Aura ของเขาในการรอคอยทัวร์นาเมนต์เป็นเวลานาน แน่นอนว่าเขาได้ฝึกฝนการบีบ Will Aura ของเขาด้วยตอนนี้เขาสามารถบีบอัดมันให้เป็นรูปกรวย 90 องศาต่อหน้าเขาได้ถ้าเขาบีบอัด Will Aura ความเข้มของมันจะเพิ่มขึ้น 4 เท่า นั่นอาจจะแรงเกินไป กรรู้สึกกดดันและสังเกตว่ามันเติบโตขึ้นอย่างมาก ครั้งเดียวที่เขารู้สึกกดดันก็คือตอนที่หัวหน้ากิลอยู่รายล้อมกราวิสในช่วงเริ่มต้นขององค์การสอบเข้า ตั้งแต่นั้นมากราวิสได้ต่อสู้กับแมงมุมทำการนองเลือดใน Basin of Nature และฝึกฝนใน Lightning Tower เมื่อเทียบกับ 2 ตอนแรกความประสงค์ที่เพิ่มขึ้นที่เกิดจากความเจ็บปวดของ Lightning Tower นั้นน้อยมาก หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีกราวิสก็ดึง Will Aura กลับมาอีกครั้งและถอนหายใจด้วยความเหนื่อย เขาจำได้ว่ากรบอกว่าการรักษาความกดดันจากสวรรค์ทำให้ผู้ใช้ต้องเสียภาษี ปรบมือปรบมือปรบมือ ชายจากนิกายสวรรค์ปรบมือให้กราวิส ความกดดันจากสวรรค์ช่างงดงามจริงๆ เขาพูดด้วยความตื่นเต้น ไม่ต้องสงสัยเลย คุณเป็นหนึ่งในพวกเรา ชายคนนั้นเชื่อกราวิสอย่างเต็มที่หากกราวิสปล่อย Will Aura เพียงบางส่วนบุคคลนั้นอาจนึกถึงเหตุการณ์ที่กราวิสอาจมี Will Aura ทว่าความแข็งแกร่งของ Will Aura ของกราวิสทำให้ความเป็นไปได้นั้นดูห่างไกลยิ่งกว่าเดิม แม้ว่าจะมีอัจฉริยะในตำนานที่มี Will Aura ใน Body Tempering Realm แต่ Will Aura ของพวกเขาก็จะไม่รุนแรงนัก คุณมีอนาคตที่น่าเหลือเชื่อในนิกายสวรรค์ ชายคนนั้นพูดอย่างมีความสุขแต่แล้วก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง โอ้มารยาทของฉันอยู่ที่ไหนฉันชื่อไอออนฉันตื่นเต้นมากที่ได้เจอพี่ชายคนใหม่ ฉันลืมบอกชื่อคุณไปหมดแล้วหวังว่าน้องชายจะไม่เป็นอะไร เขาพูดพร้อมยื่นมือให้กราวิส กราวิสจับมือของเขาและเขย่ามันในขณะที่แสดงท่าทางสับสนและเขินอายอย่างจงใจ ขอบคุณแต่ฉันไม่แน่ใจว่าคุณหมายถึงอะไร กราวิสกล่าวด้วยความอับอายเขาต้องรักษาพฤติกรรมของคนที่เกิดในป่าซึ่งไม่รู้ว่าโลกทำงานอย่างไร อีออนเพียงแค่ยิ้ม นั่นไม่ใช่ปัญหาเราไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์มากนักก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่โลก เช่นเดียวกับคุณฉันคือ Heaven Born เราเป็นลูกของสวรรค์และเราเกิดมาเพื่อจุดประสงค์ เขาอธิบายด้วยความตื่นเต้น กราวิสดูเหมือนเขาจะสนใจในหัวข้อนี้แม้ว่าโดยพื้นฐานแล้วเขาจะรู้ทุกอย่างแล้วก็ตาม โอ้จริงเหรอมันคืออะไร เขาถามอย่างไร้เดียงสา อีออนแค่นหัวเราะ เราคืออวตารของสวรรค์ความแข็งแกร่งของเราเติบโตอย่างรวดเร็ว สวรรค์ปกป้องและหล่อเลี้ยงเราเราเพียงแค่ทำตามคำสั่งของสวรรค์ แล้วชีวิตของเราจะมีความสุขและสมบูรณ์แบบ เขาอุทานด้วยความยินดีอย่างจริงใจ สวรรค์ประทานพรให้ไอออนและทุกสิ่งในชีวิตก็ดำเนินไปตามทางของเขา ความสุขความแข็งแกร่งครอบครัวความรักสถานะและสุขภาพไอออนมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด กราวิสแสดงท่าทางที่ทำให้ดูเหมือนว่าเขากำลังตกหลุมรักศิลปิน จริง ๆ เขาถาม อีออนแค่นหัวเราะ แน่นอน ให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับนิกายสวรรค์ ไอออนพูดถึง Heaven Sect นานกว่า1ชั่วโมงและกราวิสได้เรียนรู้มากมายถึงแม้ว่าการแสดงจะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย เขาได้อนุมานสิ่งต่างๆไว้เป็นส่วนใหญ่แต่ก็ยังมีสิ่งใหม่บางอย่างที่เขาได้เรียนรู้ เห็นได้ชัดว่า Heaven Sect เช่นเดียวกับ Elemental Sect มีกิลด์ระดับต่างๆใน Outer Continent และ Middle Continent ไอออนอธิบายเส้นทางสู่ Heaven Guild ในทวีปกลางไอออนยังบอกกราวิสว่าเมื่อเขาบุกเข้าไปในดินแดนรวบรวมพลังงานกราวิสคอวอรมาที่ Heaven Guild ในทวีปกลางที่นั่นเขาจะสามารถหาครอบครัวและจุดประสงค์ที่แท้จริงในชีวิตได้ หลังจากนั้นไม่นานไอออนก็จากไปอย่างมีความสุขพร้อมกับกร เมื่อพวกเขาออกจากบ้านกราวิสถอนหายใจด้วยความเหนื่อยและนั่งลงบนพื้น บ้าฉันคิดว่าเขาจะไม่มีวันไป เขาบ่นด้วยความรำคาญกระนั้นกราวิสก็โล่งใจเช่นกันเขาได้หลบเลี่ยงภัยพิบัติ ปังปัง ประตูเปิดออกอย่างรวดเร็วและปิดอีกครั้งเมื่อกรตื่นตระหนกเข้ามา ด้วยเหงื่อเย็นไหลอาบหน้าเขาทรุดตัวลงที่ประตูด้วยความเหนื่อยล้า บ้าจริงนี่ใกล้แล้ว เขาพูดด้วยความกลัวขณะที่หันไปหากราวิส ฉันมีความสุขมากที่คุณแสดงเก่งมาก บ้าจริงฉันรู้สึกเหมือนอยู่ตรงขอบของความตายตลอดเวลา เขาตะโกนด้วยความตื่นตระหนก กราวิสเพียงยิ้มอย่างขมขื่น ใจเย็นๆก่อนไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่ตกอยู่ในอันตราย เขาพึมพำ กรระเบิดทันที หุบปาก ชีวิตของฉันก็ตกอยู่ในอันตรายเช่นกัน ถ้านิกายสวรรค์รู้ว่าฉันกำลังเก็บตัวใครบางคนด้วย Will Aura ในขอบเขตชำระล้างร่างกายฉันจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันตายไปอย่างไร เขาอธิบายด้วยความกลัว ตอนนี้กราวิสจัดการกับสถานการณ์อย่างจริงจัง อะไร เขาเพิ่งถาม กรหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้ คนที่มี Will Aura ใน Body Tempering Realm อาจเป็นอันตรายสำหรับ Heaven Sect ทั้งหมด ถ้าคนแบบนั้นยังคงเพิ่ม Will Aura ของพวกเขาต่อไปพวกเขาอาจจะปราบปราม Heaven Master ในการต่อสู้เมื่อพวกเขาแยกวิญญาณ สร้างอาณาจักร กราวิสตกใจมากปรมาจารย์สวรรค์คือหัวหน้ากิลด์ของนิกายสวรรค์และยังเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในโลกอีกด้วย ดูเหมือนว่าการตัดสินใจของกราวิสในการไว้วางใจกรเป็นสิ่งที่ถูกต้อง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเปิดเผย Will Aura ของฉัน กรถอนหายใจอย่างประหม่าชายคนนั้นคงจะประหารชีวิตเราทั้งคู่ทันที เขาพูดด้วยความกลัวและกราวิสรู้สึกเหมือนมีรูเปิดที่หน้าอกของเขา เขาคาดหวังบางอย่างที่ไม่ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้ ทำไม กราวิสถามอีกครั้ง คนที่มีความสามารถนี้ไม่ได้เกิดจากสวรรค์และโลก นั่นคือการดูหมิ่น ถ้าสวรรค์และโลกพร้อมที่จะสร้างอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ พวกเขาจะได้แจ้งกับนิกายสวรรค์แล้ว ก่อนสูดหายใจเข้าลึกๆ คุณอาจไม่รู้แต่ผู้ชายคนนั้นอยู่ในขอบเขตสร้างวิญญาณ กราวิสอ้าปากค้างด้วยความตกใจและหวาดกลัว เขาได้หลบเลี่ยงหายนะไปแล้วจริงๆ ผู้ชายคนนั้นสามารถฆ่าทั้งสองคนได้ด้วยการพลิกมือของเขากราวิสพุ่งขึ้นทันทีด้วยความตื่นตระหนกและโกรธ ทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ เขาตะโกนใส่กรหุบปากกรระเบิดกลับ นิกายสวรรค์ใช้เวลาอย่างน้อย1 ปีทุกครั้งในการส่งตัวแทนไปตรวจสอบ ข้อมูลต้องใช้เวลา1 เดือนกว่าจะไปถึงพวกเขา พวกเขาจะส่งคนไปทันทีได้อย่างไร ฉันอยากจะเตือนคุณในภายหลังเพื่อที่คุณจะไม่ลืมความสำคัญไปตามกาลเวลา ก่อนคร่ำครวญ เราแค่โชคร้ายที่มีคนมาเร็ว โชคร้าย กราวิสคิดในขณะที่แสงปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา สวรรค์ทำเหมือนต้องการให้กราวิสไปถึง Spirit Forming Realm อย่างรวดเร็วเพื่อที่เขาจะได้เสียเปรียบ ทว่าสวรรค์ยังใช้การโจมตีที่ดุร้ายอย่างยิ่ง ครั้งแรกทำให้กราวิสรู้สึกปลอดภัยและพยายามจะฆ่าเขาในทันที กราวิสถอนหายใจด้วยความประหม่าเขาประเมินสวรรค์ต่ำไปเขาคิดว่าเขาเห็นผ่านสวรรค์และไม่สามารถทำให้เขาประหลาดใจได้อีกต่อไป ดวงตาของเขามืดลงด้วยความโกรธเขาจะตกหลุมรักแผนการต่อไปอีกนานแค่ไหน เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่หลงกลอุบายของมัน แต่มันก็ยากเกินไปเขาจะคาดหวังอะไรแบบนี้ได้อย่างไร หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็สงบลงและพูดคุยกันมากขึ้น เมื่อถึงเวลากลางคืนกรก็จากไปและพวกเขาก็กล่าวคำอำลา กรรับฉันเข้ากิลด์แม้ว่ามันจะหมายถึงการเสี่ยงชีวิตของเขา ถ้าเขาเพิ่งแจ้งนิกายสวรรค์เขาอาจจะได้รับรางวัลด้วยซ้ำถึงกระนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะไว้วางใจในตัวฉัน กรช่วยชีวิตฉันวันนี้แม้ว่าชีวิตของเขาจะติดอยู่ในสาย แต่ก็ไม่ได้มาจากความจริงที่ว่าเขาช่วยชีวิตฉันในวันนี้ ร่วมกับความช่วยเหลือของเขาในการสอบเข้าและการปกป้องดาบใหม่ของฉัน ฉันเป็นหนี้เขามาก กราวิสพึมพำกับตัวเองขณะที่เขาดูประตูของเขา ฉันจะตอบแทนทุกอย่างในอนาคตก่อน กราวิสสาบานกับตัวเอง บทที่ 82-82 เจมี่ 2-3 สัปดาห์แล้วที่ไอออนมาเยี่ยมกราวิสในช่วงเวลานั้นกราวิสพยายามลดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจาก Will Aura ให้เหลือแต่รูปกรวยเพียง 60 องศาถ้าเขาบีบอัดมันมันจะแข็งแกร่งกว่าตอนที่เขาเพิ่งปล่อยมันถึง 6 เท่ากราวิสมั่นใจว่าแม้แต่คนที่อยู่ในขอบเขตการรวบรวมพลังงานก็จะมีปัญหาในการต่อสู้ภายใน Will Aura ของเขา เวลาก็ยิ่งใกล้เข้ามาอีกเพียง 3 วันก็จะถึงการแข่งขัน อีกเพียง 5 วันเท่านั้นที่ Lightning Seed ของเขาจะเต็มศักยภาพอีกเพียง 10 วันเท่านั้นก่อนที่เขาจะบุกเข้าสู่อาณาจักรรวบรวมพลังงาน ทันทีที่เขาไปถึงอาณาจักรรวบรวมพลังงานกราวิสจะสามารถฆ่าคนอื่นๆส่วนใหญ่ในอาณาจักรหลักเดียวกันได้ ในไม่ช้าเขาก็จะลุกขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อกกราวิสเดินไปที่ประตู คงเป็นแค่กรเขาคิดขณะเปิดประตูตรงกันข้ามกับความคาดหวังของเขา เขาเห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย มันเป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีผมสีบลอนด์เขาสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินอมน้ำเงินของกิลด์สายฟ้าและถือดาบไว้บนหลัง เช่นเดียวกับกราวิสกระบี่ของเขาเป็นสีขาวและมีเส้น Formation Array หลายเส้นเชื่อมกันบนพื้นผิวของมัน สวัสดีครับพี่กราวิส เขาพูดพร้อมโค้งคำนับอย่างสุภาพ ฉันชื่อเจมี่ ฉันคิดว่าคุณมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับแฟรงค์น้องชายของฉัน เขาอธิบายอย่างเรียบๆ กราวิสหรี่ตาลงแฟรงค์แสดงท่าทีเย่อหยิ่งต่อหน้าเขา และลูกน้องอีกสองคนจากวันก่อนก็เข้ามาเพราะเขากราวิสไม่มีความประทับใจที่ดีต่อแฟรงค์หรือไจมี่ คุณต้องการอะไร กราวิสถามอย่างเย็นชา ไจมี่ดูเหมือนจะไม่สนใจทัศนคติที่เย็นชาของกราวิส ฉันมาที่นี่เพื่อขอโทษน้องชายของฉันจริงๆ เขากล่าวและกราวิสรู้สึกประหลาดใจ ฉันตามใจเขามาทั้งชีวิตดังนั้นเขาจึงเคยได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เจมี่ถอนหายใจ บุคลิกของเขาส่วนหนึ่งเป็นความผิดของฉัน ดังนั้นฉันขอโทษสำหรับเรื่องนั้น กราวิสมองมาที่เขาแต่ความเย็นของเขาลดลง ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆ ฉันยังไม่ถูกรบกวนในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา ลืมมันไปซะ กราวิสโบกมือลาอย่างไม่ใส่ใจ เจมี่ยิ้มอย่างมีความสุข ขอบคุณครับพี่กราวิส เขาพูดและรอสักครู่ ขอเข้าไปได้ไหมฉันมีอีกเรื่องที่อยากจะพูด เขาถามอย่างสุภาพ กราวิสไม่สนใจจริงใจจริงและเปิดประตูให้เขากราวิสเดินไปที่ม้านั่งแล้วนั่งลง เจมี่นั่งลงตรงข้ามเขา แล้วชีวิตในกิลด์สายฟ้าเป็นอย่างไรบ้าง เจมี่ถาม กราวิสหรี่ตาลง เข้าเรื่องเลย เขาพูดอย่างตรงไปตรงมา เจมี่ลูบคอของเขาอย่างเชื่องช้า คุณเย็นชาอยู่เสมอหรือแค่มองมาที่ฉัน เขาถามแต่กราวิสไม่ตอบและมองมาที่เขาเท่านั้นเจมี่ถอนหายใจและกระแอมในลำคอ ให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับครอบครัวของฉันก่อน ก่อนที่ฉันจะบอกคุณว่าคิดอะไรอยู่ในใจ เขากล่าว กราวิสไม่สนใจจริงใจจริงแต่เขาทำท่าทางให้เจมี่ทำต่อ ฉันเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยในทวีปกลาง ครอบครัวของฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมือง และเกือบทุกคนในครอบครัวได้เข้าร่วมกิลด์สายฟ้าในบางจุด เขาเริ่มอธิบาย เราได้ทำสงครามกับตระกูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ Elemental Guild ในขณะที่ Elemental Guild ใน Outer Continent รวมกันเป็น Elemental Guild ใน Middle Continent ต่อสู้เพื่อทรัพยากรอย่างต่อเนื่อง พวกเขาอาจไม่ต่อสู้อย่างเปิดเผย แต่ก็มีขนาดเล็กอย่างต่อเนื่อง การปะทะกัน กราวิสรู้สึกประหลาดใจเขาคิดว่า Elemental Guild อาศัยอยู่อย่างกลมกลืนกันดูเหมือนเขาจะไร้เดียงสาเกินไป ไจมี่มองออกไปนอกหน้าต่างดูเหมือนเขาจะนึกอะไรบางอย่างได้ วันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปทุกอย่างปกติและดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ เจมี่ถอนหายใจ ถึงกระนั้นครอบครัวของพวกเราก็ใกล้จะสูญพันธุ์โดยที่เราไม่รู้ตัว นั่นเป็นเพราะว่าครอบครัวที่เรากำลังต่อสู้กันอยู่ได้ร้องขอกำลังสำรองจากกิลด์ของพวกเขา เจมี่หันไปหากราวิส นั่นอาจดูไม่แปลกในสายตาของคุณ แต่นั่นมันผิดกฎ Elemental Guild ต้องป้องกันตัวเองให้พ้นจากการต่อสู้ของครอบครัวเรา Fire Guild ได้ส่งใครบางคนไปที่จุดสูงสุดของ Magic Gathering Realm และทุกครอบครัวไม่ได้สังกัดกิลด์อัคคีถูกกำจัด กราวิสสามารถเห็นอกเห็นใจกับสถานการณ์ที่โชคร้ายของเจมี่แต่เขาไม่แน่ใจว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้เจมี่อธิบายต่อไป เจมี่ถอนหายใจและมองไปที่โต๊ะ แม่พ่อปู่ย่าตายายพี่น้องลูกพี่ลูกน้องน้าอาน้าอาและทุกๆคนที่ฉันเคยสนิทสนมในวันนั้นทุกคนยกเว้นแฟรงค์เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดอย่างเห็นได้ชัด ฉันรีบพาแฟรงค์และเราหนีไปนอกทวีปไม่มีใครสนใจตามมาหาเราที่นั่น เจมี่มองกราวิสด้วยไฟที่ลุกโชนในดวงตาของเขา ตลอดชีวิตของฉันฉันแค่แสวงหาการแก้แค้นฉันสาบานว่าจะแก้แค้นครอบครัวนั้นและทั้งกิลด์อัคคีเขาทุบโต๊ะด้วยความโกรธ แต่ฉันก็ต้องปกป้องครอบครัวสุดท้ายของฉันด้วย เขาผ่านอะไรมามากมายในชีวิตของเขา และฉันต้องการปกป้องเขาฉันยอมตายในการแสวงหาการแก้แค้น แต่แล้วพี่ชายของฉันและถ้าฉันแก้แค้นพวกเขาจะแก้แค้นพี่ชายของฉันด้วย ฉันอาจจะได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ แต่ในขณะเดียวกันฉันก็จะต้องสูญเสียครอบครัวสุดท้ายไปด้วย เจมี่เอนหลังบนม้านั่งและมองขึ้นไปที่เพดาน ฉันรับไม่ได้ว่าเป็นต้นเหตุขององค์การตายของพี่ชายฉัน แต่ฉันก็ไม่สามารถยอมรับที่จะไม่แก้แค้นได้ ฉันอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจนในที่สุดฉันก็ได้รับนิพพาน ฉันตระหนักในวันนั้นว่าความแข็งแกร่งนั้นสำคัญที่สุด เขาพูดด้วยความมั่นใจ กราวิสยังคงมองเขาอย่างเป็นกลางต่อไป เขายังไม่แน่ใจว่าทำไมไจมี่ถึงเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้เขาฟัง ถ้าฉันแข็งแกร่งพอที่จะทำลายนิกายอัคคี การแก้แค้นของพวกเขาก็ไม่สำคัญ ฉันจะรักษาชีวิตของฉันไว้ เจมี่เอนหลังพิงม้านั่งอีกครั้งแล้วถอนหายใจ แต่หากข้าไปถึงระดับนั้นข้าจะต้องขึ้นไปในไม่ช้าพี่ชายของข้าจะอยู่คนเดียวในโลกนี้ และไม่มีใครสามารถปกป้องเขาได้ ดังนั้น เขาตบมือบนโต๊ะอีกครั้ง ฉันแค่ต้องทำให้เขาขึ้นไปกับฉัน เขาตะโกนด้วยความมั่นใจ เขาอาจไม่มีพรสวรรค์ของฉัน เขาอาจไม่มีแรงผลักดันจากฉัน แต่เขาคือครอบครัวเดียวของฉัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาอยู่เคียงข้างฉัน เขาถอนหายใจอีกครั้ง และวันนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เขาพูดอย่างเงียบๆ กราวิสหรี่ตาลงในที่สุดไจมี่ก็มาถึงประเด็น เจมี่โค้งคำนับอย่างสุดซึ้ง ได้โปรดแพ้การแข่งขันให้แฟรงค์ เขาตะโกนอย่างจริงใจ เขาเพียงต้องการชนะทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อรับ Lightning Seed ของเขาเป็น 50% Destruction Energy เมื่อถึงจุดนั้นเราจะออกจากกิลด์ผู้ปกครองฉันได้บุกทะลวงเข้าสู่ Magic Gathering Realm แล้วและฉันก็รอแต่พี่ชายของฉันเท่านั้น กราวิสอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไจมี่พูดต่อ ได้โปรดแพ้ทัวร์นาเมนต์นี้ให้เขาอีก 3 เดือนข้างหน้าคุณเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆและ 3 เดือนไม่มีความหมายอะไรกับคุณ ฉันจะให้ทุกอย่างเมื่อคุณเข้าร่วมกับเราในผู้ปกครอง กิลด์ได้โปรด เขาขอร้องด้วยน้ำตาในดวงตาของเขา กราวิสมองไจมี่ด้วยความรู้สึกผสมไจมี่ทิ้งศักดิ์ศรีทั้งหมดของเขาเพื่อน้องชายของเขาเท่านั้นกราวิสสัมผัสได้ถึงความจริงใจและความรักที่ไจมี่มีต่อน้องชายของเขานี่ไม่ใช่การกระทำอย่างไรก็ตามไจมี่ได้ขอให้กราวิสชะลอเส้นทางสู่ความแข็งแกร่งกราวิสครุ่นคิดต่อไปเขาไม่แน่ใจจริงใจจริงว่าเขาควรจะยอมรับหรือไม่กราวิสมองไจมี่ต่อไปด้วยท่าทางขมขื่นกราวิสเห็นแก่ตัวขนาดนั้นเลยหรือที่เขาจะเหยียบย่ำคนที่จริงใจเช่นนั้นเพียงเพื่อเร่งการเดินทางของเขาสู่อำนาจภายใน3 เดือนกราวิสยังคงฝึกฝนในวิวออร่าของเขาได้ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ได้รับอะไรเลยเป็นเวลา3 เดือน ไจมี่มองไปที่กราวิสและลุกขึ้นยืน ฉันไม่อยากทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ดังนั้นฉันจะไป เขาลุกขึ้นยืนโค้งคำนับกราวิสอย่างสุภาพแล้วเดินไปที่ประตู ฉันจะเห็นคำตอบของคุณในการแข่งขัน โปรดยอมรับฉันจะตอบแทนคุณในอนาคต ด้วยเหตุนี้ไจมี่จึงออกจากบ้านของกราวิส กราวิสยังคงนั่งอยู่บนม้านั่งครุ่นคิดถึงสถานการณ์ทั้งหมด เขาไม่แน่ใจว่าเขาควรทำอย่างไร ตอนที่ 83-83 การแข่งขัน การแข่งขันมาถึงแล้ว ทุกคนมารวมกันที่พลาซ่าและรอให้กรมาถึง เฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของกิลด์สายฟ้าที่ต้องการเพียงระดับที่ 4 เพื่อความก้าวหน้าเท่านั้นที่จะเข้าร่วม คนอื่นๆมาเพื่อชมเท่านั้นรวมถึงกราวิสด้วยมีเพียง 8 ผู้เข้าแข่งขันในการแข่งขัน และทุกคนก็มีร่างกายที่ร่าเริงแจ่มใส ยกเว้นกราวิส กราวิสยังสามารถเห็นไจมี่กำลังดูการแข่งขันอยู่เขามองกราวิสด้วยสีหน้าอ้อนวอนและกราวิสทำได้เพียงถอนหายใจกราวิสได้ตัดสินใจแล้วในคำตอบ กราวิสจะชนะ ความคิดที่ทำให้เขาตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องง่าย ไจมี่บอกว่าจะใช้เวลาเพียง 3 เดือน ดังนั้นหากพี่น้องต้องรอก็ 3 เดือนเช่นกัน เจมี่เคยบอกว่า 3 เดือนไม่มีความหมายสำหรับกราวิส และถ้ามันไม่มีความหมายสำหรับกราวิส ก็ไม่ควรมีความหมายอะไรกับไจมี่และแฟรงค์ แล้วถ้าแฟรงค์ไม่สามารถควบแน่นเมล็ดสายฟ้าของเขาให้เป็นพลังงานทำลายล้าง 50% ได้เนื่องจากความตั้งใจที่อ่อนแอของเขาล่ะ ระดับที่ 4 อาจเจ็บปวดกว่าทุกระดับก่อนหน้านี้เท่านั้นกราวิสควรจะยกเลิกการแข่งขันครั้งต่อไปด้วยหรือไม่ เขาจะไม่ ดังนั้นกราวิสจึงตัดสินใจชนะการแข่งขันเขาไม่ได้รู้สึกสงสารแฟรงค์เลย แต่เขาสงสารเจมี่เจมี่ต้องการเพียงทำให้ชีวิตของพี่ชายของเขาง่ายขึ้น แต่เขาทำให้เจตจำนงของเขาเสียหายด้วยการทำเช่นนั้น ก่อนกล่าวว่ากิลด์สายฟ้าไม่ได้สร้างดอกไม้เรือนกระจก เพราะมีเพียงดอกไม้ป่าเท่านั้นที่จะสามารถฝ่าฟันพายุได้ เราไม่สามารถดึงคนอื่นให้แข็งแกร่งได้ แม้แต่พ่อของกราวิสก็ไม่สามารถดึงใครสักคนขึ้นไปถึงระดับของเขาได้ เขาสามารถให้กำลังแก่พวกเขาได้เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น และจากนั้นพวกเขาก็ต้องพึ่งพาตนเอง แฟรงค์จะเริ่มมีปัญหาในอาณาจักรรวบรวมพลังงาน เจตจำนงของเขาอาจจะไม่แข็งแกร่งพอที่จะทำให้วิญญาณของเขาสงบลง เอาละกอนตะโกนเมื่อเขามาถึงคุณ8คนเป็นผู้เข้าร่วม เขาถามคนทั้ง8ที่อยู่ตรงกลางของพลาซ่าซึ่งเพียงแค่พยักหน้า สมบูรณ์แบบ คน8คนสร้างสายการแข่งขันแบบคัดออก ดังนั้นเราจะทำอย่างนั้น ผู้เข้าร่วมดูตื่นเต้นและวิตกกังวล guild master ของพวกเขามักใช้วิธีการใหม่ๆในการตัดสินใจในการต่อสู้พวกเขาสงสัยว่าคราวนี้จะเป็นอย่างไร กอนหยิบกระเป๋าใบเล็กๆที่เต็มไปด้วยหินออกมา นี่จับ เขาพูดขณะโยนหิน8ก้อนให้ผู้เข้าร่วม พวกเขาจับก้อนหินได้ง่ายและมองไปที่กอนเพื่อรอคำสั่งจากเขา โยนหินของคุณไปที่คนคนหนึ่ง ถ้าคุณตีคนคนนั้นจะเป็นคู่ต่อสู้ของคุณ ถ้าคนคนนั้นถูกโจมตีพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ขว้างก้อนหินอีกต่อไป คุณมีโอกาสเพียงครั้งเดียว เขาอธิบายด้วยรอยยิ้ม นี่คือวิธีหนึ่งในการตัดสินใจว่าใครจะสู้กับใคร กราวิสคิดในขณะที่เขารอมันไม่สำคัญกับเขาว่าใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขา แฟรงค์และชายอีกคนหนึ่งขว้างก้อนหินใส่กันพร้อมๆกันดูเหมือนว่าพวกเขาจะตัดสินใจเร็วมาก คนนั้นน่าจะเป็นคนที่เจมี่ยอมจ่ายเพื่อแพ้พี่ชายของเขา เขาสรุป สาวกชายอีกสองคนก็ขว้างก้อนหินใส่กันอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การขว้างแบบสบายๆและกราวิสรู้สึกอาฆาตหลังก้อนหินเหล่านั้น ดูเหมือนว่าสาวกสองคนนั้นมีเนื้อซึ่งกันและกัน ผู้หญิงจากหอคอยสายฟ้าก็เข้าร่วมการแข่งขันด้วย โดยไม่ต้องรอนานเธอโยนก้อนหินใส่กราวิสซึ่งไม่สนใจที่จะหลบเธอมักจะอยู่ในหอคอยสายฟ้าและไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในกิลด์สายฟ้า เธอรู้ว่ากราวิสใช้เวลาเพียง 40 ชั่วโมงบนชั้นที่ 3 ของ Lightning Tower เธอสามารถพาเขาไป เช่นนี้การโยนหินได้สิ้นสุดลงแล้วและฝ่ายตรงข้ามก็ถูกเลือก เอาล่ะกอนตะโกนบอกทุกคน เราจะต่อสู้ตามลำดับที่เลือกคู่ต่อสู้ จากนั้นกอนก็โบกมือให้แฟรงค์และชายอีกคน ขึ้นมาคุณก่อน ฉันยอมแล้ว ฝ่ายตรงข้ามของแฟรงค์ตะโกนทันที กราวิสคาดหวังไว้มากพอแล้ว และกอนก็ขมวดคิ้วแต่ก็ถอนหายใจ พื้นหลังก็เป็นความแข็งแกร่งเช่นกัน กอนหันไปหาคู่ต่อสู้สองคนถัดไปและโบกมือให้พวกเขาเริ่ม พวกเขาเข้าหากันทันทีและใช้พลังทั้งหมดเพื่อเอาชนะ พวกเขาใช้การฟันสับต่อยเตะซ้อตาโบยต่ำกัดและเกากราวิสค่อนข้างแปลกใจในสายตาของเขาดูเหมือนว่าพวกเขากำลังพยายามจะฆ่ากันจริงๆ การต่อสู้ดำเนินไปชั่วขณะหนึ่งจนกระทั่งทั้งสองคนเปียกโชกไปด้วยเลือด พวกเขาคลานเข้าหากันอีกครั้งอยากจะฆ่าอีกคน ปัง ก่อนไล่ทั้งสองคนออกไป ไอ้โง่ ทำไมเธอสองคนไม่สร้างสันติภาพให้กันและกันได้ล่ะ เขาตะโกนด้วยความโกรธ วันนี้ไม่มีใครชนะ คุณทั้งคู่แพ้ ทั้งคู่นอนอยู่บนพื้นและไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไปเนื่องจากหมดสติเมื่อกอนเตะพวกเขา พวกเขาเหนื่อยเกินไป กอนถอนหายใจ แฟรงค์คุณอยู่ในรอบชิงชนะเลิศ เขาพูดโดยไม่หันไปหาแฟรงค์แฟรงค์พยักหน้าอย่างมีความสุขแต่กอนไม่สนใจ คุณสองคน กอนชี้ไปที่กราวิสและผู้หญิงคนนั้น คุณกำลังขึ้น กราวิสเดินไปข้างหน้าและหยุดกลางเวทีเปลี่ยนเกียร์ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มอวดดีและหยิบหอกยาวออกมา อย่าถือเป็นเรื่องส่วนตัวนะลูก เธอให้ความเห็นขณะเตรียมตัวเอง คุณเป็นเพียงเป้าหมายที่ง่ายที่สุด กราวิสมองอย่างเป็นกลางเท่านั้นเขาจะไม่ตื่นเต้นกับคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอเช่นนี้เพราะเขาต้องรักษาเจตจำนงของเขาไว้ เขาแค่รอจนกว่าเธอจะโจมตี เธอรู้สึกรำคาญที่กราวิสไม่สนใจเธอและพุ่งไปข้างหน้าด้วยหอกของเธอ เธอมีร่างกายที่อารมณ์ดีเต็มที่ และนั่นแสดงให้เห็นถึงความเร็วและพลังของเธอ ผู้ชมแทบจะติดตามการเคลื่อนไหวของเธอไม่ได้ เธอกางหอกและปล่อยพลังเต็มของพุ่งเข้าไปข้างหน้า เสียงดังลั่น กราวิสจับหอกในมือข้างหนึ่งและหยุดการจู่โจม ทุกคนในกลุ่มผู้ชมแทบไม่เชื่อสายตาของพวกเขาและอ้าปากค้างกราวิสหยุดการชาร์จเต็มกำลังด้วยมือเดียว เขายังดูผ่อนคลายในขณะที่ทำสิ่งนี้ ช่างเป็นเรื่องตลก จำเป็นต้องฆ่าสัตว์อสูรระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นคนในขอบเขตรวบรวมพลังงานหรือคนจำนวนมากที่มีร่างกายอารมณ์ดี พลังของสัตว์ร้ายทั้งหมดมาจากร่างกายที่ทรงพลังและเป็นไปไม่ได้ของพวกมัน อย่างไรก็ตามกราวิสมีร่างกายในระดับเดียวกับสัตว์อสูรระดับสูง การต่อสู้กับเขาเหมือนกับการต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับสูงที่รวดเร็วและชาญฉลาด ผู้หญิงคนนั้นมองที่กราวิส ราวกับว่าเธอไม่อยากจะเชื่อสถานการณ์ ทันใดนั้นกราวิสดึงหอกและปล่อยให้มือของเธอจากนั้นเขาก็หันหอกไปรอบๆและจับไว้ที่คอของเธอผู้หญิงคนนั้นยังคงรู้สึกว่าสถานการณ์นี้ไม่จริง แต่ในที่สุดเธอก็ตั้งสติได้ในเวลาไม่กี่วินาที เธอทำได้เพียงถอนหายใจ ฉันยอมแล้ว เธอพูดอย่างพ่ายแพ้กราวิสหยิบหอกแทงลงไปที่พื้นแล้วเดินกลับไปด้านข้างโดยไม่พูดอะไร ก่อนสัมผัสได้ถึงความปิติยินดีและความตกใจ ยิ่งกราวิสแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งคิดว่าการตัดสินใจสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่นั้นถูกต้องมากขึ้นเท่านั้น เขาได้ช่วยให้อัจฉริยะเพิ่มขึ้น กราวิสจะไปถึง Lightning Sect ในเวลาไม่นานและครองทุกสิ่งกรแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นกราวิสก้าวขึ้นสู่ความรุ่งโรจน์ ก่อนเรียกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของยกแรก แต่ที่น่าประหลาดใจคือทั้งคู่ยอมรับในเวลาเดียวกันพวกเขาไม่เห็นโอกาสในการชนะกราวิสหรือแฟรงค์ถ้าพวกเขาไม่สามารถชนะได้พวกเขาจะไม่ได้อะไรเลยแล้วทำไมต้องกังวล เมื่อกรได้ยินเช่นนั้นเขาก็ขมวดคิ้วถ้าใครมีเจตจำนงที่แข็งแกร่งพวกเขาจะต่อสู้และพยายามเอาชนะ barrier ของตน การค้นหาความกล้าที่จะต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่านั้นก็เป็นการเติบโตเช่นกัน มันแสดงให้เห็นว่าผู้คนสามารถกระโดดข้ามเงาของตัวเองและทำสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทำได้มาก่อน ก็ได้ ก่อนพูดขณะเดินไปข้างหน้า แฟรงค์อยู่ในรอบชิงชนะเลิศแล้วเนื่องจากอีกสองคนได้รับบาดเจ็บเกินกว่าจะแข่งขันได้ คนอื่นๆทั้งหมดยกเว้นกราวิสยอมรับดังนั้นเรามาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกันเถอะ กราวิสปะทะแฟรงค์ตอนที่ 84-84 ลาก่อนหลอมร่างกาย กราวิสและแฟรงค์เดินเข้าไปในเวทีและมองหน้ากันกราวิสดูเป็นกลางเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาขณะที่แฟรงค์ดูหยิ่งทะนงและอวดดี แฟรงค์หยิบดาบออกมาแล้วชี้ไปที่กราวิสเพื่อยั่วยุในที่สุดฉันจะแก้แค้นให้นายที่เอาบ้านของฉันไป เขาประกาศอย่างภาคภูมิใจด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกทุกสิ่ง คุณซ่อนตัวอยู่ในบ้านของฉันมา3 เดือนแล้ว และฉันไม่เคยมีโอกาสได้ต่อสู้กับคุณเลย ผู้ชมต่างกระซิบกันผู้เข้าแข่งขันสองคนนั้นก็ดูเหมือนจะมีประวัติเช่นกัน ถึงกระนั้นผู้ชมก็ไม่โง่พวกเขาเห็นความแข็งแกร่งของกราวิสและพวกเขาคงไม่โง่นักที่คิดว่าเขาจะแพ้ให้กับแฟรงค์ พวกเขาทั้งหมดได้รับเงินและทรัพยากรของตนเอง และฉลาดพอที่จะตัดสินความแข็งแกร่งของผู้อื่น พวกเขาทั้งหมดมองด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยที่แฟรงค์มีความเย่อหยิ่งของตัวเองทำให้เขาตาบอด กราวิสมองที่ไจมี่และเห็นว่าไจมี่กำลังยุ่งอยู่ในขณะนี้เขาอายอย่างเหลือเชื่อกับน้องชายของเขา และเขาก็จับผมอย่างหงุดหงิดอย่างแรงราวกับตะโกนอย่างต่อเนื่องว่าหุบปาก คุณมันโง่มาก หลังจากนั้นเขาก็ประสานมือกันอ้อนวอนและพูดคำว่าได้โปรดกับกราวิส ทำไมใจมีขอให้กราวิสแพ้ เจมี่ไม่ได้โง่และมีเจตจำนงที่น่าประทับใจและประสบการณ์การต่อสู้ เขามีทุกอย่างที่อัจฉริยะสูงสุดต้องการจะขึ้นไป และเห็นได้ชัดว่าเขาสามารถตัดสินความแข็งแกร่งของกราวิสได้อย่างแม่นยำเมื่อเจมี่ยืนอยู่ต่อหน้ากราวิสเจมี่รู้สึกว่ากราวิสอาจเป็นภัยคุกคามต่อเขาแม้ว่าเขาจะอยู่ในขอบเขตการรวบรวมพลังงานแล้วก็ตาม เขาเชื่อว่าน้องชายของเขาจะชนะหรือไม่ ไม่ได้อย่างแน่นอน เขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าตัวเขาเองจะชนะในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับกราวิสได้หรือไม่กระนั้นน้องชายที่งี่เง่าของเขากำลังยั่วยุกราวิสซึ่งอาจทำลายการขอทานของไจมี่ทั้งหมดเจมี่กำลังปล้ำกับตัวเองแฟรงค์เป็นน้องชายของเขาและเขารักเขาแต่เขาก็โง่เขลาและหยิ่งยโสอย่างเหลือเชื่อ กราวิสสามารถสรุปความคิดส่วนใหญ่ของไจมี่และเขาสามารถเห็นอกเห็นใจเขาไจมี่เป็นคนดีที่ถูกพี่ชายของเขาชั่งน้ำหนักหากไม่มีพี่ชายไจมี่จะยิงผ่านตำแหน่งการฝึกฝนและอาจขึ้นไปสู่โลกที่สูงขึ้น ทว่าอำนาจที่ไม่มีครอบครัวคุ้มหรือไม่ กราวิสไม่แน่ใจกราวิสยังมีครอบครัวของเขาอยู่แต่ถ้าแฟรงค์เสียชีวิตไจมี่คงไม่เหลืออะไรอีกแล้วกราวิสจะคงอยู่ในการเพาะปลูกถ้าเขาไม่มีครอบครัว กราวิสไม่แน่ใจและโยนความคิดนั้นทิ้งไป เขาหันกลับมาหาแฟรงค์ แฟรงค์รอครู่หนึ่งยังคงเล็งดาบไปที่กราวิสแต่ดูเหมือนกราวิสจะไม่ตอบโต้แฟรงค์รู้สึกโกรธเคืองกับการเพิกเฉยของกราวิสวันนี้ฉันจะทำลายศักดิ์ศรีของคุณทั้งหมดต่อหน้ากิลสายฟ้าทั้งหมด ด้วยเหตุนี้เขาจึงยิงไปข้างหน้าและสับใส่ กราวิส ปัง กราวิสหลบเลี่ยงการโจมตีของแฟรงค์อย่างง่ายดายและปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเขา เขาตีศีรษะของแฟรงค์และแฟรงค์ก็ล้มลงหมดสติไม่มีเหตุผลที่จะทำให้แฟรงค์อับอายหรือทำร้ายเขา เขาเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว ถ้ากราวิสเอาจริงเอาจังกับเขากราวิสอาจจะพอใจในพลังของเขาและเจตจำนงของเขาจะลดลง เขาต้องมองสถานการณ์อย่างเป็นกลางที่สุด กราวิสหันไปหาไจมี่และเป็นครั้งแรกในที่สาธารณะแสดงท่าทางที่แท้จริง กราวิสถอนหายใจและมองเจมี่ด้วยความเมตตา ผู้ชมไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะเชื่อสายตาของพวกเขาได้หรือไม่กราวิสไม่เคยแสดงอะไรนอกจากการแสดงออกที่เป็นกลาง พวกเขาเริ่มเชื่อว่าเขาไม่มีอารมณ์เลย แน่นอนกราวิสไม่ได้ตายทางอารมณ์เขายังคงมีความสุขเศร้าตื่นเต้นกลัวและอื่นๆเขาไม่สามารถแสดงให้คนอื่นเห็นได้ ถ้าเขาแสดงอารมณ์ออกมาคนอื่นอาจมองว่าเขาเป็นมนุษย์และจะเริ่มเข้าใกล้เขามากขึ้น เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นกราวิสจะต้องผลักพวกเขาออกไปอีกครั้ง นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการกันคนอื่นให้ห่างจากเขา ไจมี่มองไปที่พี่ชายที่หมดสติของเขาด้วยความตกใจ อะไรตอนนี้ กราวิสถอนหายใจอีกครั้ง คุณไม่สามารถดึงใครมาแกร่งได้ เขาพูดและใจมีก็มองมาที่เขา การให้ในสิ่งที่เขาต้องการเท่ากับคุณกำลังทำให้เจตจำนงของเขาอ่อนแอ ด้วยเจตจำนงที่อ่อนแอเขาจะไม่สามารถทำให้วิญญาณของเขาสงบลงได้ หากเจตจำนงของเขาไม่เพิ่มขึ้นเขาจะไม่มีวันไปถึงระดับสร้างวิญญาณ กราวิสอธิบายนั่นเป็นจำนวนสูงสุดที่เขาเคยพูดในที่สาธารณะในกิลด์สายฟ้า ผู้ชมที่แข็งแรงกว่าจะพยักหน้าและเชื่อกราวิสในขณะที่คนที่อ่อนแอกว่าก็เยาะเย้ยเขา หลายคนไม่สามารถยอมรับได้ว่าพวกเขาขาดในบางแง่มุม นั่นคือสิ่งที่หยุดพวกเขาจากการเติบโตขึ้น ไจมี่มองไปที่กราวิสแล้วมองไปที่น้องชายที่หมดสติของเขา จากนั้นเขาก็มองไปที่กราวิสอีกครั้งและถอนหายใจ ฉันเข้าใจ พูดจบก็รับน้องชายออกจากลานกว้างกราวิสหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไจมี่จะเข้าใจที่จะช่วยให้เขาแข็งแกร่งขึ้น กรยิ้มจากหูถึงหูคนที่แต่งตัวประหลาดแฟรงค์เคยชนะการแข่งขันหลายครั้งในอดีตเพราะทุกคนยอมรับกรรู้สึกเหมือนกับว่าทัวร์นาเมนต์เสียจุดประสงค์เพราะเขาแฟรงค์ยังล้มเหลวเสมอในการอัปเกรดเมล็ดสายฟ้าของเขาเป็นพลังงานทำลายล้าง 50%กรรู้สึกว่าการให้เวลา 7 วันแก่เขาในระดับที่ 4 เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากร กรเดินไปหากราวิสและตบไหล่ของเขาทำได้ดีมาก ฉันจะเตรียมระดับที่ 4 ให้คุณและฉันน่าจะเสร็จภายใน 8 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามคุณไม่จำเป็นต้องไปในทันทีคุณสามารถใช้ 7 วันได้ทุกเมื่อในอีก 2 เดือนข้างหน้า หลังจากนั้นข้าจะรอดูความแข็งแกร่งของเจ้า เขาพูดพร้อมกับตบไหล่ของกราวิสอีกครั้ง กราวิสมองไปที่กรและยิ้ม ขอบคุณ เขาพูดและกรพยักหน้าจากนั้นพวกเขาก็แยกทางกันสาวกหลายคนต้องการคุยกับกราวิสแต่เขาไม่สนใจพวกเขาเขาไม่สามารถใกล้ชิดกับคนอื่นได้ แม้แต่การพูดคุยกับกรก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว เมื่อเห็นว่ากราวิสไม่ยอมคุยกับพวกเขาพวกเขาจึงตัดสินว่ากราวิสเป็นคนงี่เง่าที่หยิ่งผยองเขาคิดว่าเขาเป็นใคร 8 ชั่วโมงต่อมาค่ำคืนก็มาถึงแล้วและกราวิสก็มองดาบเล่มใหม่ของเขาด้วยรอยยิ้ม เมื่อฉันกลับมาคุณจะเป็นอาวุธใหม่ของฉัน เขาพูดในขณะที่สัมผัสเส้น Formation Array บนพื้นผิวของมันในที่สุดเขาก็สามารถใช้ดาบใหม่ของเขาได้ มันเป็นอาวุธพลังงานที่แท้จริงและจะสามารถเสริมรูปแบบการต่อสู้ของเขาได้ อาวุธจริงสามารถทำอะไรได้มากกว่าแค่แท่งไม้ที่แหลมคม พวกเขาสามารถดูดซับพลังงานหรือองค์ประกอบของผู้ใช้และแปลงเป็นการโจมตี พวกมันสามารถดูดซับพลังงานรูปแบบอื่นได้ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับอาวุธและคุณภาพของอาวุธ กระบี่ของกราวิสเป็นอาวุธพลังงานระดับสูงและนั่นก็ดีมากสำหรับคนที่กำลังจะบุกเข้าไปในอาณาจักรรวบรวมพลังงาน ไม่น่าแปลกใจที่สวรรค์ไม่ต้องการมอบให้เขา เขาวางกระบี่กลับและออกจากบ้านด้วยกระบี่ Void Stone ของเขากราวิสแทบรอไม่ไหวแล้วเดินตรงไปยัง Lightning Tower แม้แต่ในตอนกลางคืนเขากำลังจะบุกเข้าไปในอาณาจักรรวบรวมพลังงาน และเขารู้สึกตื่นเต้นเขารอมานานแล้ว อุจิ กราวิสได้ยินอะไรบางอย่างและมองลงมา กระบี่ออกมาจากกอกซ้ายของเขาแอละมันก็ทำลายหัวใจของเขาไปหมดแล้ว อะไร